มาดูตาเนียมใช้นะครับ วอล์คเกอร์ 4 ขานะครับ ตาเนียม โอเคไหมครับ ป้อลุง
โอเค
โอเคนะฮะ เนี่ยใช้งานได้ดีนะ น้ำหนักเบาครับผม แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ ตาเนียมบอกว่ามันดีมากเลย สามารถพับได้ด้วยเนาะ ตาเนียมเนาะ ตัวนี้พับได้ด้วยนะครับ ตาเนียมว่ามันดีมากๆ เลย เรากดพับก็ได้นะครับ ให้ตาเนียมนั่งก่อน เดี๋ยวเรามากดพับกัน ป้อลุงก้อยๆ ก้อยๆ ก้อยๆ ครับ ก้อยๆ ครับ โอ้ สุดยอด ยังแข็งแรงอยู่เนาะ ป้อลุงเนาะ โอ้ เก็บน้ำก่อน เก็บน้ำก่อน เป็นนะครับ วอล์คเกอร์ 4 ขานะครับ สามารถพับได้โดยการกดตัวนี้เนาะ กดตัวนี้แล้วก็บีบพับได้เลยนะครับ ป้อลุงบีบเหรอ ให้ป้อลุงตาเนียมบีบเหรอ บีบเลย แล้วก็บีบ นี่ท่านผู้ชม พับได้แบบนี้เลยนะครับ ในราคาที่ไม่แพง แข็งแรง ปรับความสูงได้นะครับผม ปรับความสูงได้ เยี่ยมมากครับ ตาเนียม สุดยอดเลยครับ ลองกางใช้แล้ว ตาเนียมกางใช้ พับได้ เอาพิงแบบนี้ได้นะ นี่ พิงแบบนี้ได้ หรือว่ากางใช้ ตาเนียมลองกางใช้เหรอ ลองกางใจ๊เหรอ กางใจ๊เหรอ เวลากางใช้งานก็ประมาณนี้ นี่ เยี่ยมมากครับ ราคาไม่แพงด้วยครับผม สุดยอดนะตาเนียมเนาะ
หน่อย
สุดยอด
เลี้ยวตัวนี้หน่อยนึง นี่กะ
สามารถเลี้ยวได้นิดหน่อยนะครับผม เราปรับการใช้งานได้นะครับ เยี่ยมเลยครับ สุดยอดนะป้อลุงเนาะ สุดยอดเลย <laughs>